ก็สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่พาไปบั๊กห้องแชทกันดีกว่าเดี๋ยว วันนี้ไปบั๊กตรง จะพาทัวร์ดีกว่าว่าที่บั๊กอ่ะมัน วิ่งไปตรงไหนบ้างไปหมอบไปอยู่ตรงไหนได้บ้างก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าเนาะไป ก็เหมือนเดิมนะครับจำ อี พี นู้นที่พี่เคยทำไว้นะว่าการบั๊กนี่ต้องปรับเป็นเอฟเฟกต์ต่ำก่อนนะครับผม ต่ำปรับต่ำให้หมดนะครับสำหรับใครที่เดินเข้าตรงนี้ไม่ได้เนี่ยตรงนี้ถ้าเดินไม่ได้แล้วให้กดมาตรงนี้ ให้กลับมาชิดๆตรงนี้เลยครับผม โอเคพอเข้าไปครึ่งตัวแล้วกดโดดไปเลยครับผมพอกดโดดได้แล้ว เราก็เดินไปได้เลย ก็อย่าลืมปรับมาที่เอฟเฟกต์สูงเหมือนเดิมนะครับผมไม่งั้นโทรศัพท์จะแหลกนะเวลาเล่น ก็เดี๋ยวจะพาทัวร์เดินทั่วเลยครับผม จะพาไปดูอุลตร้าแมนตรงที่เขาเดินอยู่นู่นเห็นไหม ก็นี่ก็จะเป็นการเดินทั่ว map นะครับผม นี่ครับสามารถทะลุตรงทะลุตึกได้นะครับผม แล้วก็มันมีข้อดีอยู่อย่างเราสามารถไปแอบฟังได้นะเวลาเขาคุยกันนะครับแถวตรงนี้ สามารถดำดินออกไปได้นะ ก็เดี๋ยวไปดูแถวแถวนู้นก่อนแต่พาทัวร์นี่ครับดีกว่าครับผมว่าจุดพวกนี้เราสามารถไปตรงไหนได้บ้างแต่แถวนี้เดินระวังหน่อยนะเพราะว่าแถวนี้มันจะตกได้นะครับ โอเคไปจะพาไปกันเลย นี่ต้องวิ่งล้อๆเอานะครับผมอุ้ยจะโดนเหยียบตายไหมนะฮะ <laughs> โอ้อุลตร้าแมน อันนี้เราสามารถเดินทะลุไปได้เลยนะครับผมเราไม่ต้องวิ่งอ้อมนะถ้าวิ่งอ้อมตกนะครับผมตกแมปนะ เราสามารถเดินไปได้เลยนี่ เราสามารถกระโดดขึ้นไปได้ครับ นี่ตรงนี้อ่ะสามารถกระโดดขึ้นมาได้ตรงนี้ นี่ผมก็วิ่งทั่วต่อครับผม แต่ตรงอุลตร้าแมนนะอย่าได้เที่ยวเดินไปเชียวนะถ้าไปแถวอุลตร้าแมนนี่คือตกนะครับผม อันนี้นะครับทัวร์ทั่ว map ตรงนี้ นะครับผมแล้วต่อไปก็เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ตรงแถวทะเลนะครับพอทัวร์ทะเลเสร็จก็จะไปขึ้นยอดตึกกันเนาะ ก็จะทำให้ดูแบบช้าๆชิวๆไปเลยอันตรงเนี้ยถ้าเข้าไม่ได้นะครับให้ทุกคนกดนั่งก่อนนะกดนั่งไปอย่างนี้ เห็นไหมมันก็จะเดินเข้ามาได้นะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นตึกกั้นนะครับผม โอเค เราสามารถกระโดดขึ้นมาได้นะครับเหมือนเดิมแล้วสามารถโดดลงไปได้ แล้วก็อย่าไปเดินมั่วตัวนะครับแถวนี้ก็สิ้นสุดแค่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราเดินไปมากกว่านี้เราตกแมปได้ครับผม แถวนี้คือตกเลยถ้าลงมาตรงเนี้ยตรงนี้คือตกเลยครับผม ก็เดี๋ยวไปดูตรงทะเลอีกทีหนึ่งปะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทัวร์ทางทะเลดีกว่าไปพร้อมแล้วไปทะเลกันดีกว่า ก็ทางทะเลนะครับวิ่งเลาะทางนี้เอานะครับผมนี่วิ่งเลาะแบบนี้นะครับเลาะแล้วก็เข้าไปตรงนี้ ก็เดินดีๆหน่อยนะครับเพราะแถวมุมซ้ายเรานี่ตกแมปไปหลายคนแล้วครับผม เดี๋ยวพี่จะตอนท้ายคลิปเดี๋ยวพี่จะโดดให้ดูใน map นะครับ ว่าถ้าเราตก map ไปเป็นไง เราก็สามารถพาสาวนะครับ มาจูจีตรงนี้ได้นี่นี่ตรงนี้เลย เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยที่เราสามารถมาจูจีมานั่งคุยแอบคุยกันกลัวคู่มาเห็นอะไรแบบนี้ก็เออมานั่ง จูจีกันได้หมดนะครับผมนี่แถวนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปเพราะมีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะพาสาวไปจูจีได้ ก็ระวังตก map กันนิดนึงครับสำหรับการเดินนะ อย่างพี่อย่างพี่ก็จะเดินไปอย่างนี้พี่ก็พี่ก็จะเอาเลื่อนหน้าจอขึ้นหน่อยดูเท้านะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ตก map เห็นไหมเห็นขอบเส้น map ไหมเออถ้าเดินไม่ดีนี่คือตกนะครับ พี่ให้ดูเดินทำทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ อันนี้พี่ทำให้ดูนะครับ แต่สำหรับพี่แล้วพี่ชินแล้วพี่วิ่งอย่างนี้เลย เห็นปะเห็นขอบ map ไหม ถ้าเราใช้เอฟเฟกต์ต่ำหรือเอฟเฟกต์กลางเนี่ยคือเราจะไม่เห็นนะครับ ว่าขอบมันจะมีขอบอยู่ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับผม อ่า นี่ครับเราสามารถพาสาวพาแฟนมาเที่ยวตรงแถวตรงนี้ได้นะครับผมก็ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทำมาดีนะครับทำมาดี <laughs> สำหรับคนคนที่มาหม้อเก่งๆอ่ะพาสาวมาหม้อแถวเนี้ย นี่มานั่งคุยนั่งจีบกันตรงนี้ได้เลย ป่ะเดี๋ยวก็อีกที่หนึ่ง นี่เป็นที่สุดท้ายที่ ยังบั๊กได้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวพาไปดูยอดตึกนะครับ ครับบั๊กที่สามบั๊กสุดท้ายนั่นเองนะครับผมเราก็สามารถพาทุกคนไปได้นะครับเออเอ้ยพี่จะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยไอ้บั๊กตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนมายืนข้างๆกำแพงตรงนี้นะครับสักสองคนแล้วเราก็กระโดดไต่หัวขึ้นเขาขึ้นไปได้นะถึงจะขึ้นไปอยู่บนยอดนั้นได้ แต่ส่วนตรงเนี้ยเราสามารถมาอยู่ได้ภายในตัวคนเดียวนะครับ สามารถขึ้นคนเดียวได้ตรงนี้ ก็คือคือถ้าเราขึ้นทางเนี้ยเราสามารถขึ้นในถึงสามตึกเลยตึกนี้ตึกนู้นด้วยเลย อ่ะเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวไปลองไปดูกัน นะครับผมก็เหมือนเคยนะครับมาตรงนี้กด กระโดดหนึ่งครั้งแล้วก็เดินกดกระโดดสองครั้งก็ได้เดินหน้าหนึ่งครั้งกระโดดสองครั้งเดินหน้าหนึ่งต่อหนึ่งครั้งอย่างนี้นะกระโดดสองเดินหน้าหนึ่งกระโดดสองเดินหน้าหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงยอดตึก พี่ก็ไม่ได้ทำนานแล้วพี่ก็ตกมั่งแหละ <laughs> โอเคครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ต้องรีบนะ ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะถึงยอดตึกกระโดดสองเดินหน้าหนึ่งกระโดดสองเดินหน้าหนึ่ง กระโดดสองเดินหน้าหนึ่งตกแล้วผมอะกระโดดสองเดินหน้าหนึ่งกระโดดสองเดินหน้าหนึ่ง กระโดดสองเดินหน้าหนึ่งครั้งแล้วก็กระโดดสองเดินหน้าหนึ่งครั้ง นี่ครับพอเราขึ้นมาถึงตรงนี้ใช่ไหม อ่าตรงนี้จะเป็นยอดละใช่ป่าวะ อ่าตรงนี้เป็นยอดแล้วครับผมให้กดเดินนิ่งและกดกระโดดไปสองครั้งครับผมอ่าอย่างนี้ก็ถึงจะขึ้นมาได้ เราก็จะได้เห็นอุลตร้าแมนนะครับผมนี่เห็นไหม ก็ เราก็สามารถจะวิ่งนะครับวิ่งผ่านไปได้เลยเนี่ยสามตึกหนึ่งสองสามวิ่งไปถึงล่างตรงนู้นได้เลย ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นบั๊กปัจจุบันนะ บั๊กปัจจุบันที่ยังใช้ได้ในทุกวันนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบใจพี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้พี่แล้วกันขอบคุณครับทุกคน